กดไลค์ กดติดตาม และสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเฉลยหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป .4 นะคะ หน้า 238 เนาะ เขาบอกให้เติมคำตอบโดยใช้ข้อมูลจากตาราง ตรงนี้นะ ตารางตรงนี้นะคะ ตารางเวลาเดินรถโดยสารภาคตะวันออกของบริษัทขนส่งจำกัดนะ ตรงนี้ช่องแรกเป็นเส้นทางเนาะในแนวตั้งเลยนะ เส้นทางจากไหนไปไหนบ้าง กรุงเทพไปจันทบุรี กรุงเทพไปตราด กรุงเทพไปตราดเหมือนกันนะคะ แต่กรุงเทพตรงนี้เป็นเอกมัยนะ แล้วก็จตุจักรนะคะ ค่าโดยสารเนี่ย ตรงนี้จากกรุงเทพไปจันทบุรี 187 บาท ระยะทาง 249 กิโล เวลา 4 ชั่วโมง เวลาออกรถมีอยู่ 3 เวลาคือ 6 โมงครึ่ง เที่ยง 20 แล้วก็ 2 โมง ใช่ไหมคะ เนี่ยนะ มีอยู่ 3 เวลา ต่อไปถ้ากรุงเทพจตุจักรไปตราด โอ้ เวลาเดินรถมี 1 2 3 4 มีอยู่ 4 เวลา ส่วนกรุงเทพไปตราดมีอยู่เวลาเดียวนะคะ รถโดยสารจากกรุงเทพจตุจักรไปจันทบุรีมีวันละกี่เที่ยว เราก็มาดูช่องที่เป็นกรุงเทพจันทบุรี นะ มีอยู่ทั้งหมดกี่เที่ยว นี่ไงคะ เที่ยวที่ 1 เที่ยวที่ 2 เที่ยวที่ 3 เที่ยวที่ 1 6:30 น.เที่ยวที่ 2 12:20 น.และเที่ยวที่ 3 14 นาฬิกา ฉะนั้นมีอยู่ 3 เที่ยวนะคะ โดยเที่ยวแรกออกเวลาเท่าไหร่ เที่ยวแรกก็ออกเวลา 6:30 น. เที่ยวสุดท้ายออกเวลาเท่าไหร่ ออกเวลา 14 นาฬิกานะคะ ต่อไป ถ้าฝนขึ้นรถเที่ยวแรกจากกรุงเทพจตุจักรไปจันทบุรี จตุจักรอันนี้อยู่นะ ช่องแรกอยู่นะคะ และจอมขึ้นรถจากกรุงเทพเอกมัยไปตราด คนที่ไปถึงจุดหมายก่อนคือใคร ขอวงไว้ก่อน ตรงนี้ คือฝน ขึ้นรถเที่ยวแรกด้วยนะ ขึ้นรถ 6:30 นนะ ต่อไป จอมขึ้นรถจากกรุงเทพเอกมัยนะคะ ไปตราด คนนี้จอม คนที่ไปถึงจุดหมายปลายทางก่อนคือใคร มาดูนะ ฝนเนี่ยใช้เวลา 4 ชั่วโมงนะคะ แต่จอมใช้เวลา 6 ชั่วโมง ถ้าเขาเดินทางพร้อมกันฝนถึงก่อนแน่นอน แต่ตอนเนี้ย ฝนเขาเดินทางตอน 6:30 ใช่ไหม เที่ยวแรก นี่ไง เขาบอกว่าฝนเนี่ยขึ้นรถเที่ยวแรกก็คือ 6:30 นะคะ เราใช้เวลา 4 ชั่วโมง เราก็นับไปลูก หรือว่าเอา 6 โมงครึ่งมาบวกอีก 4 ชั่วโมงก็กลายเป็น 10 โมงครึ่ง แสดงว่าฝนน่ะจะถึงในเวลา 10 โมงครึ่งใช่ไหมคะ ฝนจะถึงในเวลา 10 โมงครึ่งนะ ต่อไป จอมล่ะ จอมเนี่ยขึ้นรถตอนตี 4นะ บวกไปอีก 6 ชั่วโมง 4 บวก 6 ก็เป็น 10 แสดงว่าจอมถึงในเวลาเท่าไหร่ลูก 10 โมงนะคะ ใครถึงก่อนกัน ก็ต้องเป็นใครลูก ข้อ 3 ถ้าปิ่นต้องการเดินทางไปตราด และไปถึงสถานีขนส่งจตุจักรเวลา 2 ทุ่ม ปิ่นต้องจ่ายค่าโดยสารกี่บาท และไปถึงตราดเวลาเท่าไหร่ ปิ่นต้องการเดินทางไปตราดนะคะ และไปถึงสถานีขนส่งจตุจักร ถึงสถานีขนส่งเนี่ย 2 ทุ่มแล้วนะ ฉะนั้น ดูก่อนนะคะ โจทย์อันแรกเขาถามว่าปิ่นต้องจ่ายค่าโดยสารกี่บาท ก็ต้องจ่ายเท่าไหร่ลูก 238 บาทนะคะ และไปถึงตราดเวลาใด โอ้ มีเวลานั่งรถตั้ง 1 2 3 4 เที่ยว เราจะไปเที่ยวไหน 7 โมงครึ่งเราไปไม่ทันหรอก เพราะเราไปถึงสถานี 2 ทุ่ม ฉะนั้นเราก็ต้องขึ้นรถเวลา 4 ทุ่ม ใช่ไหมคะ 22 นาฬิกา ไปถึงเวลาใดก็นับไปอีก 5 ชั่วโมง 22 เสร็จแล้วก็ 20 อะไรลูก 23 24 24 ก็คือเที่ยงคืน เที่ยงคืนแล้วก็ตี 1นะคะ ตี 2 แล้วก็ตี 3ครบ 5 ชั่วโมงหรือยัง 1 2 3 4 5 แสดงว่า ปิ่นจะเดินทางถึงตราดเวลาตี 3นะคะ เพราะเริ่มออกตั้งแต่ 4 ทุ่ม ใช้เวลา 5 ชั่วโมง 4 ทุ่มนับไปอีก 5 ชั่วโมงก็เป็นตี 3นะลูกนะ